ได้ เรื่องต่อไปนี่ มีชื่อเรื่องว่า หำบ่เจ็บ
มันคือเป็นแน่น่ะเนาะ
อย่าสิไปคิดเป็นเรื่องสัปดนสองแง่สองง่ามไหมล่ะ
บ่แม่น
หำนะที่นี่ ก็คือชื่อคน
ชื่อเท้าหำ
ท้าวหำหรือเด็กชายหำ
หรือว่าเท้าหำน้อย
เจ้าเจ้าเจ้า
หำน้อยหำใหญ่อาจารย์ศรีบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าชื่อว่าเด็กชายหำยังเป็นนักเรียนอยู่ มื้อหนึ่ง ก็ได้มีนายหมอเคลื่อนที่เข้ามาในหมู่บ้านเวียงสมัยก็มาประกาศเชิญชวนให้พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะ ไปพบกับนายหมอกับนางหมอ ไผเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไผมีโรคพยาธิอีหยังกะไปบอกนายหมอได้ นายหมอก็สิปัวให้ นายครูก็เอานักเรียนมาเข้าแถวเพื่อสิมากวดสุขภาพกับนายหมอ
กินมื้อละเม็ดนะ กินหลังอาหาร มาคนต่อไป
พอมาถึงคิวของท้าวหำ
อ้าปากเบิ่ง
ท้าวหำมื้อนั้นก็ปวดแข้วแฮงหลาย
เดี๋ยวก่อน ถอนแข้ว และครูขอตังค์นะ อย่ามึนเด้อ ดกแข้วแล้ว
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เจ็บ
โอ้ย
เจ็บ
โอ้ย
เอา บ่เจ็บ บ่เจ็บ
โอ้ย โอ้ย
เจ็บบ่หำ
หำบ่เจ็บ เจ็บที่แข้ว
หำบ่เจ็บ เจ็บแต่แข้ว เอาดีเลย เด็กน้อยเนาะ คันว่าเจ็บแข้วหมอก็หลกแข้วเด้ คันว่าเจ็บหำเดี๋ยวหมอหลกหำอีก เวรเลย